สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ Honda Jazz นะครับ ปี สองพันเจ็ด มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้รถคุณย่านะครับ สายจอดนะครับ จอดซื้อกับข้าวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไมล์แท้นะครับ การันตี เก้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด จนปัจจุบันนะครับ Honda Jazz นะครับ ภายในสวยภายนอกงามนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ราคาหลักหมื่นสภาพยอดเยี่ยมเลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ใครที่เน้นใช้งานประหยัดทนทาน ใช้ง่าย ดูแลสบาย ทนทานใช้ได้ยาวแน่นอนนะครับ รุ่นนี้มาชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรีนะครับ ราคาสด เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ สภาพนี้บอกเลยว่าถ้าใครไม่ใช้แก๊สก็คุ้มครับ ไมล์แท้น้อยมากๆนะครับ ดูแลก็ดีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ยิ่งใครใส่ แอล พี จี ก็คุ้มเลยครับ ประหยัดมากๆนะครับ กิโลละบาทกว่าๆบาท ห้าสิบ สตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ สภาพราคาถือว่าแจ่มมากๆนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็สวย เบาะผ้านี่เรียกว่าสภาพกริบๆเลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ รถคุณย่านะครับ ใช้งานจอดปกตินะครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะครับ ใครหารถใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาสภาพสุดคุ้มแน่นอน จะสาย แอล พี จี ก็คุ้ม ไม่ใช้ แอล พี จี ก็ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ขับเที่ยวปีใหม่นี้นะครับ ขับสบายๆ ก็มาดูได้เลยครับ พร้อมขับกลับนะครับ เตรียมเงินมาเลยครับ เปิดราคานี้เลยครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda Jazz ปี สองพันเจ็ด เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ แอล พี จี ระบบมิกนะครับ คันนี้เป็นระบบมิกนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ กับราคาและสภาพนะครับ เครื่องแน่นแน่นอนนะครับ ถึงจะติดแก๊สก็ใช้น้อยกว่ารถน้ำมันอีกครับ อ่า ลองชมพิจารณาดูนะครับ ว่าถูกใจหรือเปล่านะครับ สีขาวสวยๆ ภายในก็งาม ภายนอกก็งาม เอกสารก็ครบ แล้วก็ขับประหยัดสุดๆนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สายครอบครัวก็ใช้ได้นะครับ รถแบบนี้แถวเบาะก็พังพับได้นะครับ อ่า เป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถโดยรวมพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รถสภาพงามจัดดีจัดเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ